ถังเก็บน้ำของเราเนี่ยเราเห็นแบบนี้นะครับมันมีหลายชั้นมาก โดยที่ไอตัว material เนี่ยเราใส่ใจตั้งแต่การคัดวัตถุดิบเลยนะ อย่าลืมนะครับว่าข้อดีของเราคือเรารับประกัน สิบ ปี รู้ไหมครับว่ากว่าเราจะผลิตถังเก็บน้ำออกมาได้หนึ่งใบเนี่ยเรามีขั้นตอนการผลิตและเราเลือกใช้ material อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่า material ของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ใยแก้วใยแก้วเนี่ยเรามีอยู่ สาม ประเภทนะครับใยแก้วที่เราเลือกใช้เป็นใยแก้วเกรด A เลยนะครับใยแก้วที่เป็นใยแก้วตาสารนะครับใยแก้วพันนะครับแล้วก็ใยแก้ว alkaline ใยแก้วเกรดชนิดพิเศษ อันนี้เป็นใยแก้วที่เราเลือกใช้ในการผลิตถังเก็บน้ำนะครับสองนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือตัวเรซินนะครับเรซินเกรดตัวที่เป็นเกรดทนสารเคมี แล้วก็เป็นเกรดที่ใช้ food contact นะครับในการเลือกผลิตถังเก็บน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นเรซินชนิดพิเศษที่เราเลือกมานะครับ เลือกใช้ในกระบวนการผลิตถังนะครับ อันนี้คือ material หลักๆ ที่เราเลือกใช้นะครับ เพราะว่าไอตัว material เนี่ยเราใส่ใจตั้งแต่การคัดวัตถุดิบเลยนะครับ ถังเก็บน้ำของเราเนี่ยเราเห็นแบบนี้นะครับ มันมีหลายชั้นมาก ภายในของเราเนี่ยมันมีหลายชั้นมาก โดยที่ก่อนที่เราจะขึ้นโมนะครับ เราทำใยแก้วเนี่ยชั้น สอง ชั้นแรกเนี่ยเราจะใช้ใยแก้วเลนะครับ โดยใช้ hand lay เลนะครับ เลเคลือบก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าชั้นด้านในสุดเนี่ยจะเป็นชั้นที่สัมผัสกับน้ำนะครับ ชั้นเนี้ยจะมีเรซินเยอะแล้วมีความหนามากนะครับ แล้วก็จะมีความละเอียดทำให้ถังไม่รั่วนะครับ อันนี้เราเราใช้ใยแก้วตาสารและใยแก้ว alkaline ในการทำใยแก้วนะครับ พอเราพันใยแก้วเสร็จเราก็เอาไปขึ้นโมนะครับ ไอตัวถังของเราเนี่ยชนิดพิเศษของมันก็คือถังของเราพอเราขึ้นโมเนี่ยเราจะมีตัวค้ำโครงค้ำนะครับ เราจะเห็นตั้งแต่การผลิตเลยเขาเรียกว่าโครงค้ำตาข่ายนะครับ จะเป็นโครงค้ำสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เราใช้ก็คือเป็นโครงค้ำตัวไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันคือ อันนี้จะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นแน่ๆ เพราะว่าข้อดีของโครงค้ำตัวนี้ก็คือมันจะเสริมความแข็งแรงของถัง มันเหมือนเป็นคานของถังนั่นเองนะครับ ซึ่งยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับ อันนี้ M-TECH มีเพราะว่า M-TECH เลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับ พอเราสร้างโครงค้ำแล้วได้ material กลับมาแล้ว มันจะมีใยแก้วอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นใยแก้วพันใยแก้วพันตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นใยแก้วที่เราจะมาทำกระบวนการ filament winding นะครับ พอเราได้โมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำใยแก้วตัวนี้มาพันนะครับ พันหลายๆรอบนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะแบ่งเป็น layer เป็นชั้นนะครับ เราจะพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พันจนกว่าเนี่ยเราจะได้ความหนา แล้วก็เรซินของเราก็จะผสมลงไปนะครับ ซึ่งเป็นเรซินของเราเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสีนะครับ ไอตัวสีของเรซินเนี่ยใส่ตัวป้องกัน ยู วี ลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าถังของเราเนี่ยบางครั้งไปตั้งตากแดดนะครับ อาจจะซีดร่อนหรือว่าใยแก้วลอก ถ้าเห็นที่อื่นเนี่ยที่เป็นใยแก้วลอกเนี่ย อันนี้จะไม่ได้ใส่ตัวป้องกัน ยู วี แต่ของเราเนี่ยจะใส่ตัวป้องกัน ยู วี ลงไปด้วยตัวเรซินนะครับ มันจะทำให้สีเนี่ยออกมาสดใสมากนะครับ แล้วเราก็พันนะครับ พันเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้เสร็จแล้วเนี่ยเราพันเสร็จแล้วเราก็ถอดประกอบออกมานะครับ ถอดออกมาแล้วก็เราก็จะมาทำหัวกับท้ายนะครับ หัวโดมนะครับ ซึ่งแล้วเอามาประกอบเป็นรูปร่างเป็นถังนะครับ อันนี้เราจะใช้คนในการประกอบและใช้วิธี hand lay นะครับในการทำถังนะครับ พอเราประกอบเสร็จนะครับ เราต้องเอามา test น้ำนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบความเรียบร้อยว่าถังรั่วหรือเปล่า หรือว่าถังมีปัญหาหรือเปล่านะครับเขาเรียกว่าการทำ hydro test นะครับ พอประกอบเป็น hydro test เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีการเช็คท่อนะครับ คิว ซี ท่อ คิว ซี ตัวถังนะครับ ซึ่งตัวถังของเราบางบางตัวเนี่ยจะมีความหนามาก อย่างเช่นฝา manhole นะครับที่ใช้ในการ service เนี่ยมันจะเป็นฝาที่หนาฝาที่หนามาก แล้วก็มีน็อตที่เคลือบโลหะนะครับเคลือบไอตัวสแตนเลสตัวนี้คือจะป้องกันสนิมด้วยนะครับ ส่วนพอเรา คิว ซี เสร็จหมดแล้วเนี่ยตัวถังของเราเนี่ยเราก็จะส่งมอบแล้วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบนะครับ รถก็จะเข้ามารับเป็นขั้นตอนการขนส่งของเรานะครับ ขั้นตอนการขนส่งของเราเราก็จะใช้รถเฮียบหรือว่ารถเครนในการยกไปส่งครับพอไปถึงหน้างานลูกค้าเนี่ยทีมช่างเราก็จะตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีทีมช่างนะครับหลังจากที่ คิว ซี อยู่โรงงานทีมช่างเราก็จะตามไปเก็บความเรียบร้อยเก็บรายละเอียดหน้างานเพื่อที่จะแนะนำลูกค้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถังเนี่ยปัญหาถ้าเกิดว่าใครที่ขนส่งไม่เป็นนะครับปัญหาการรั่วระหว่างทางหรือว่าขนส่งเนี่ยยกแรงวางกระแทกแรงเนี่ยมันจะทำให้ปัญหารั่วได้ M-TECH ไม่มีปล่อยจุดนี้นะครับ M-TECH ใส่ใจรายละเอียดตรงที่เราต้องมีช่างของเราเข้าไปควบคุมทุกไซต์งานเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ถังที่ดีและมีมาตรฐานนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้พอช่างเราไปเราก็จะไปตรวจตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับว่าเราฐานรากได้มาตรฐานไหมที่ลูกค้าทำไว้นะครับฐานรากเรียกหรือเปล่านะครับเราถึงจะยกถังลงพอเราตรวจสอบนะครับเราก็ช่างทีมช่างเขาจะตีขนาดวัดระยะจุดติดตั้งถังนะครับเราก็ยกถังเนี่ยลงพอยกถังลงเสร็จแล้วเนี่ยทีมช่างก็จะทำการชิมฐานนะครับจุดไหนที่ไม่เสมอทีมช่างเราจะเป็นคนตรวจสอบแล้วก็แก้ไขให้ลูกค้านะครับตั้งแต่การตรวจสอบฐานหรือว่าการยึดพุกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ถังเนี่ยล้มนะครับอันนี้เป็นข้อดีของ M-TECH ก็คือเรา service ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับลูกค้าก็สบายใจได้ว่าไอ้จุดนี้เป็นจุดที่เราใส่ใจบริการลูกค้านะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็จะต่อท่อนะครับเดินน้ำเข้าถังนะครับการต่อลูกลอยอันนี้ใครที่มีอุปกรณ์หรือมีพร้อมเนี่ยทีมช่างเราก็จะต่อมาให้ลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ต่อแล้วก็เดินเดินท่อนะครับใส่ปั๊มกระจายน้ำออกไปอันนี้ก็คือเป็นเราส่งงานส่งมอบงานนะครับแล้วเราจะไปส่งมอบงานอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยจากทีม M-TECH ที่เลือกใช้ถังของเรานะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับถ้าถังของเราเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามี defect อะไรเนี่ยลูกค้าสามารถเรียก service ฟรีจากเราได้นะครับทีม M-TECH ของเราก็จะเข้าไป service ฟรีนะครับหรือว่าเราใช้ถังไปนะครับห้าปีแล้วมันเกิดจุดไหนลอกหรือว่าสีซีดอันเนี้ยเราก็มีบริการเข้าไปเก็บรายละเอียดส่วนนี้ให้แล้วเวลาเราเคลือบนะครับข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดเราเคลือบเราซ่อมไปแล้วเนี่ยถังของมันก็จะมีความหนาแล้วก็อายุการใช้งานก็จะยืดยาวขึ้นนะครับเพราะว่าถังของเราเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าข้อดีของเราคือเรารับประกันสิบปีอันเนี้ยเวลาลูกค้ามีปัญหาอะไรทีม service M-TECH เนี่ยพร้อมที่จะไปบริการลูกค้าจนถึงหน้าไซต์งานเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดข้อดีของของ M-TECH ของเราที่เราส่งมอบนะครับใครมีปัญหาหรือว่าใครอยากได้ถังคุณภาพดีๆนะครับติดต่อเรามาได้นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลการผลิตถัง M-TECH ของเราครับผม